สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 6 มกราคม 2560 นะคะ ในส่วนของ Safety Index Future S50 S17 นะคะ ก็ยังคงปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะสำหรับ เมื่อวานนี้เนี่ยก็บวกไปอีกประมาณ 3 จุดได้นะคะ ก็ ช่วงเย็นนะคะ แถวๆระดับ 984 จุด เป็น ตัวที่ ทำให้มองว่าในส่วนสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยเริ่มจะ เห็นในส่วนของสัญญาณของภาวะ การเข้าสู่ภาวะ overbought นะคะในเครื่องมือบางตัวแล้วก็ราคาที่ขยับขึ้นได้ จำกัดมากขึ้นนะคะทำให้นักลงทุนน่าจะต้องระมัดระวังเหมือนกันในเรื่องของการเข้าเก็งกำไรแต่เราก็ยังลุ้นว่าระยะสั้นเนี่ยแนวโน้มกลับมาเป็นทางขึ้นนะคะยังมีลุ้นจะขึ้นไปทดสอบระดับ 990 จุดได้นะคะโดยถ้าดูในส่วนของปัจจัยหนุนนะคะเรายังมองในเรื่องของ ทิศทางของค่าเงินบาทนะคะที่ ยังอิงในทางแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะคะในช่วงเช้านี้เนี่ยแถวระดับ 35.70 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะก็ดูยังคงเป็นบวกต่อตลาดหุ้นนะคะแล้วก็การกลับเข้าซื้อของนักทุนต่างชาตินะคะใน ช่วงเริ่มต้นของปีนี้นะคะสัปดาห์แรกเนี่ยยังคงเป็นแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะคะในตลาดทุนเมื่อวานอีก 2,900 กว่าล้านบาทนะคะแม้ว่าในฝั่งของ Safety Index Future เนี่ย แรงซื้อจะเริ่มแผ่วลงนะคะแล้วก็ ในส่วนของนักลงทุนสถาบันเนี่ยกลับมา ขายในส่วนของ Safety Index Future นะคะ โดยนักลงทุนในกลุ่มสถาบันเองเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตาเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของ LTF ที่จะ มี จังหวะที่จะขายในช่วงต้นปีนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันนะคะในหลายๆปีเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนคิดว่า อาจจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะคะว่าจะเริ่มทยอยขายออกมาเมื่อไหร่สำหรับผู้ที่ถือLTF มาครบ 5 ปีนะคะแล้วก็เริ่มจะสามารถขายได้แล้วนะคะ ส่วนถ้าดูในเรื่องของปัจจัยภายนอกเองเนี่ย ยังได้แรงหนุนต่อเนื่องนะคะในเรื่องของการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนะคะก็จะทำให้บาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นต่อนะคะจับตาในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในคืนนี้นะคะว่าจะออกมาในทิศทางใดนะคะหลังจากตัวเลขการจ้างงาน เอกชนของสหรัฐแย่กว่าคาดนะคะโดยถ้าตัวเลขคืนนี้เนี่ยออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันนะคะก็น่าจะกดดันในส่วนของดอลลาร์สหรัฐให้อ่อนค่าลงต่อบาทของเราก็น่าจะแข็งค่าไปได้อีกนะคะส่วนราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะก็ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มยังอาจจะผันผวนอิงทางปรับขึ้นได้ต่อนะคะโดยมีความหวังจากการที่ซาอุดิอาระเบียจะเริ่มปรับลดปริมาณการผลิตน้ำมันนะคะแต่ก็ความผันผวนที่ค่อนข้างสูงนะคะทำให้ เราคงต้องลุ้นกันไปต่อนะคะว่าหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็ดัชนี SET 50 ที่ มี หุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยเวทอยู่ค่อนข้างเยอะเนี่ยจะขยับปรับตัว ในทางขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ก็ยังมองอิงในทางบวกนะคะในระยะสั้น ส่วนถ้ามองเรื่องของการตอบรับของ ตลาดราคาสินทรัพย์เสี่ยงนะคะในเชิงบวกต่อ ประเด็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐที่น่าจะปรับตัวแข็งแกร่งขึ้นนะคะจากนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะแล้วก็เรื่องของคาดการณ์ว่า ECB หรือว่าธนาคารยุโรปธนาคารกลางยุโรปเนี่ยยังไม่ปรับลด ในส่วนของ QE ลงนะคะแม้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อยูโรโซนล่าสุดเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะคะ 1.7% จากที่ทาง ECB ตั้ง target ไว้ที่ระดับ 2% นะคะคงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดแต่ว่าการที่ราคาสินทรัพย์เสี่ยงตอบรับไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของแรงขายทำกำไรออกมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าดูในเรื่องของนโยบายของทรัมป์เองเนี่ยคิดว่านักลงทุนจับตากันอย่างใกล้ชิดสำหรับการเข้าสาบานตนในวันที่ 20 มกราคมนี้นะคะแล้วก็ การขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจการค้าแล้วก็ผลกระทบที่จะมีต่อภูมิภาคเอเชียด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย S50 S16 ความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะวันนี้แต่ยังลุ้นขยับขึ้นไปทดสอบ 990 ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเราแนะนำรอเข้าเปิดลองใหม่ที่ 980 นะคะเป้าหมายทำกำไร 988 ถึง 990 แต่ขาดทุนต่ำกว่าจุดเข้า 4 จุดค่ะส่วน Single Stock Future นะคะ เมื่อวาน Take Profit TBI Polene S17 ไปได้นะคะส่วน KTB S17 ที่ลองไว้ระดับ 18.43 เมื่อวานนะคะเปิดได้ก็รอทำกำไร 19.1 แต่ขาดทุนนะคะหลุด 18.2 ค่ะสวัสดีค่ะ